สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบอกเลยว่าเอาใจคนชอบนอนค่ะพี่เมย์
ว้าว
เดี๋ยวจะมาแชร์เคล็ดลับในการเลือกชุดนอนอย่างไรให้นอนหลับเต็มอิ่มหลับสบายที่สุดค่ะ
เคล็ดลับอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเคล็ดลับแรกนะคะ ก็เป็นเรื่องของเนื้อผ้าค่ะฟาง เนื้อผ้าดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ เพราะว่าชุดนอนที่เราสวมใส่นะคะ ก็จะเขาเรียกว่าสวม
สัมผัสกับผิวเราโดยตรงเนาะก็เลย
ใช่ใช่ค่ะ
มีผลต่อผิวสัมผัสของเราด้วย
ใช่
และถ้าเกิดว่าผ้ามันหนาเกินไปเนี่ยมันก็จะรู้สึกร้อนแล้วก็ระบายอากาศได้ไม่ดีสำหรับบางคนเนาะก็บางคนอาจจะรู้สึกคันไปด้วยซ้ำสำหรับผิวสัมผัสของผ้าในแต่ละชนิดที่เราสวมใส่อย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกเนื้อผ้าให้มันเหมาะสมกับผิวของเรา
ค่ะ ค่ะ ก็ผ้าที่เรานิยมนำมาทำชุดนอนนะคะ ก็จะเป็นผ้าลูกไม้
ผ้าซาตินแล้วก็ผ้าคอตตอนค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันทีละอย่างนะว่าแต่ละผ้ามันส่งผลดีผลเสียยังไงบ้างสำหรับเนื้อผ้าที่เป็นเนื้อผ้าซาตินนะคะจะมีความเงางามสัมผัสเรียบลื่นนะคะเก็บความเย็นได้เป็นอย่างดีเวลาเราไปจับจะรู้เลยว่าผ้ามันเย็นๆเนาะก็เหมาะสำหรับคนขี้ร้อนนะคะ
ผ้าซาติน ค่ะ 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 ใช่ค่ะฟางแล้วนอกจากนี้นะคะ เนื้อผ้าก็ยังทิ้งตัวไปตามรูปร่างสัดส่วนของเราทำให้ดูเซ็กซี่อีกด้วยค่ะ เป็นที่นิยมสำหรับสาวๆหลายๆคนด้วยค่ะอ่ะสำหรับผ้าคอตตอนที่เมย์ถืออยู่นี้นะคะ
อืม
ก็เป็นผ้าที่เหมาะสำหรับหลายๆคนที่ไม่ได้เน้นความเซ็กซี่ค่ะ เป็นผ้าที่
เอ่อมันไม่ทิ้งตัวไปกับรูปร่างเหมือนผ้าซาตินนะคะก็แต่ว่าก็ระบายอากาศได้ดีเหมือนกันแต่เวลาสัมผัสเนี่ยมันจะไม่ได้รู้สึกว่าเย็นเท่ากับผ้าซาตินเนาะใครที่ไม่ได้ขี้ร้อนมากแล้วก็ชอบเรียบร้อยเรียบร้อยก็เลือกเป็นผ้าคอตตอนได้นะคะน่ารักดีนะ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับผ้าที่ถืออยู่นี้นะคะ ก็คือผ้าลูกไม้ค่ะ เหมาะสำหรับหลายๆคนที่เน้นความโปร่งเบาสบายนั่นเองค่ะฟาง
และก็ชอบความเย็นเน้นความเซ็กซี่เป็นหลักด้วยนะคะสีของผ้านะคะก็มีผลต่ออุณหภูมิด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นสีทึบๆสีเข้มๆแบบที่ฟางถืออยู่นี้นะคะก็จะดูดแสงแล้วก็ให้ความร้อนได้มากกว่า
ค่ะสำหรับชุดนอนสีอ่อนแบบนี้นะคะ ก็จะดูดแสงได้น้อยกว่าทำให้มีอุณหภูมิที่เย็นเบาสบายกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิบริเวณรอบๆห้องของเราด้วยค่ะ
ต่อไปก็คือลักษณะของชุดหรือรูปแบบของชุดนั่นเองค่ะหลักๆชุดนอนมันมีอยู่สองแบบแหละคือเสื้อกับกางเกงแยกกันแล้วก็เป็นชุดกระโปรงเนาะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ สำหรับชุดที่เป็นเสื้อกับกางเกงแยกกันนะคะ แขนขายาวชุดแบบนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความอบอุ่น ไม่ชอบเรื่องของการโป๊แล้วก็การสวมใส่ชุดที่เป็นเสื้อกับกางเกงแยกกันเนี่ยจะทำให้เราเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างอิสระ เราจะนอนกายเหยียดแข้งเหยียดขาอะไรเงี้ยคือสะดวกสบายมาก และนอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถช่วยปกป้องผิวแห้งกร้านของเราจากความเย็นได้อีกด้วย เพราะว่าหลายๆคนก็ชอบเปิดแอร์เย็นนอนในห้องนะคะ
อืมเปิดแอร์เย็นจัดอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าความเย็นมากๆอาจจะทำให้ผิวเราแห้งกร้านหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบใส่แบบแขนสั้น แล้วก็ขาสั้นอันนี้ก็จะเย็นสบายเพิ่มขึ้น มันก็ดีไปคนละแบบแล้วเนาะแล้วมันแล้วแต่ความต้องการของผู้ใส่
ใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับแบบกระโปรงนะคะ กระโปรงก็คือตัวเดียวจบเลยเนื้อผ้าเรียบเป็นเนื้อเดียวกัน ก็จะให้ความรู้สึกสบายมากกว่า
ค่ะ
เพราะว่าแบบกางเกงอาจจะมีจ้ำเอวแหละบางคนอาจจะรำคาญเนาะถ้าใส่เป็นกระโปรงก็คือไม่มีจ้ำเอวอะไรก็จะสบายมากกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันก็จะอาจจะเคลื่อนไหวอาจจะโป๊นิดนึง
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ความต้องการของผู้ใส่เลย
ใช่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคนกับเคล็ดลับการเลือกชุดนอนที่พวกเราแนะนำไป
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็อย่างที่ฟางบอกเนอะว่าการเลือกชุดนอนก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้สวมใส่นั่นเองค่ะ
ใช่เลยค่ะแล้วก็ปัจจัยที่มีผลต่อการนอนเนี่ยมันก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายแหละเนาะแต่ว่าการเลือกชุดนอนก็เป็นอีกเพียงแค่ปัจจัยหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ค่ะ และถ้าหากใครสนใจชุดนอนน่ารักน่ารักแบบที่พวกเราแนะนำไปนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูที่ร้านวราภรณ์ห้อง จี สองเก้าหนึ่ง ชั้นใต้ดิน เจเจมอลล์ จตุจักรติดแอร์ค่ะ
ก็ช่องทางการติดต่อร้านเดี๋ยวฟางทิ้งไว้ให้ในคลิปนี้เหมือนเคยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอีกแล้วนะคะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย